คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมเนาะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับจ้องป่าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็พาทุนมา100นะครับทุกคนนะอ่ะโอเคจัดไปนะครับไม่พูดเยอะนะครับเจ็บคอนะครับวันนี้ก็จะมาขอแบบสวยๆเลยแล้วกันนะฮะ ก็โอเคนะครับเล่นเป็นเวลา4 ทุ่มตรงๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ อ่ะจัดไปนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับก็ขอคนละ1ไลค์นะครับผม ก็จัดกันแบบเต็มคาราเบลนะครับผมเอากดผิดนะครับขออภัยด้วยอ่ะไป ขอไป40รอบนะครับนะแบบยาวๆนะครับโจ๊ะๆนะฮะ อ่ะขอสวยๆไว้ก่อนนะครับผม อ่ะโอเคนะครับไปดูกันต่อ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับนะอ่ะโอเคจัดไปนะครับจังหวะนี้ก็ได้มา4 free spin นะครับผมวัยรุ่นสวยงามครับผม ก็ต้องบอกว่าได้แบบเต็มคาราเบลนะครับผมโอ้โหน้ำตาจะไหล อ่ะโอเคนะครับโบนัสมาอีกแล้วนะครับทุกคนโบนัสมาทุกคลิปเลยนะครับสำหรับโจ๊กเกอร์วันนี้นะโอ้โหหวานเจี๊ยบนะครับ โอ้โหเป็นไง ดาบคู่โดนโอ้โห <coughs> บักปอบมึงเอ้ยดูหลบไปได้ปลือนี่ อ่ะโอเคนะครับไปดูกันต่อ ดาบเดียวโดน เต็มกาลาเบลนะครับจังหวะนี้เนาะวัยรุ่นเนาะคือหวานเจี๊ยบครับผม อ่ะโอเคนะครับมีตีกลับด้วยนะครับเป็นไง โดนไปสิโอ้โหเป็นไง เป็นโล่แล้วนะครับจังหวะนี้วัยรุ่น หัวจะปวดนะคะ <laughs> อ่ะโอเคนะครับผมนะก็จบกันมาที่เท่าไหร่วันนี้216นะครับผมไปดูกันต่อเลยดีกว่านะฮะ อ่ะโอเคนะครับผม ก็ต้องขอสวยๆโอ้โหดูมัน อะไรกันครับเนี่ยเกินไปอ้วนนะ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับนะไม่พูดเยอะเจ็บคอนะครับวันนี้ก็มีทำ PG ด้วยนะครับนะ ก็ไม่ขอพูดเยอะนะครับเจ็บคอ โอเคนะครับสวยงามครับ โอ้โหดูว้าวรัวๆนะครับ น้ำตาจะไหลนะครับโอ้โหดู หัวจะปรวดนะฮะ อ่ะโอเค จัดไปนะครับว้าวรัวๆน้ำตาจะไหล อะไรกันครับเนี่ยดูมัน อ่ะโอเคอะไรต่อสวยงามครับแจกันมาดิโลโอ้เอ้ยได้อยู่20 ปีตะปินนะครับมา โอเคนะครับไม่มานานแล้วนะ20 ปีตะปินนะครับมาจนได้นะครับผมวัยรุ่น อ่ะสวยงามครับ อ่ะโอเคนะครับผม เกินไปวะนะดูว้าวรัวๆเลยนะครับนะอะไรกันครับเนี่ย อ่ะโอเคนะครับสวยพี่สวยนะครับผม อ่ะเหลืออีก6หมุนนะครับผมไม่รุ่นนะจัดไปครับ โอ้โหดูว้าวรัวๆอีกแล้วนะครับมาดิขวานโอ้โห อ่ะโอเคนะครับ <coughs> ก็จบกันมาที่เท่าไหร่วันนี้319นะครับผมวัยรุ่น โจ๊กเข้าไปสวยงามครับ อ่ะโอเคนะครับผม สวยเป็นไงสวยงามครับโอ้โหหวานเจี๊ยบนะครับผมนะ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะโอเคนะครับไปดูกันต่อนะครับผมนะ ก็อย่าลืมนะครับฝากไว้อีกรอบนะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามช่องเกม PG นะครับก็ฝากด้วยเลยกันนะฮะ ก็พิมพ์ไปเลยนะครับตามชื่อช่องนี้เลยนะครับแล้วก็ใส่ข้างหลังไปด้วยนะครับคำว่า PG นะครับผมรู้เรื่อง โอเคอะไรต่อโอ้ดูมัน หัวจะปวดนะฮะ สวยงามครับ เอาแล้วไงวัยรุ่นโอ้โห น้ำตาจะไหลนะครับอ่ะโอเคนะครับก็ไม่ไปต่อแน่นอนนะครับนะเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับก็ตามสเต็ปนะครับพอได้นะครับวัยรุ่นนะ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ไปต่อแน่นอนนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับผมวัยรุ่นเนาะก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้อวัยรุ่นบ๊ายบายครับผมมาจุกรูหว่านเจี๊ยบ